สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามทาง channel นะครับ วันนี้พอดีกลับมาที่บ้านนะครับ ที่เบตงก็มีปืนเก่าอยู่อันหนึ่งที่มีไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็เก็บไว้จนสภาพมันแย่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาล้างปืนนะครับ ตัวปืนเนี่ยเป็นปืนอะไรมาดูกันนะครับ เล็กไหมครับ เป็น Beretta เก้าห้าศูนย์ บี นะครับ เก้าห้าศูนย์ บี ถ้าใครรู้จักรหัสก็จะเป็นตัว Beretta ที่ใช้กระสุนขนาด หกจุดสามห้า หรือว่าที่เรียกกันง่ายๆว่า จุดสองห้า เอ ซี พี นะครับ เอ ซี พี ก็คือกระสุนมาตรฐานโค้นะครับ ก็ เคลียร์ปืนกันนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีลูกนะครับ เปิดลำกล้องเด้งขึ้นมา เปิดลำกล้องเด้งขึ้นมา ไม่มีกระสุนนะครับ Release Max นะครับ ไม่มีนะครับ ดูจากสภาพ ค่อนข้างจะแย่ ก็วันนี้ก็จะมาล้างกันแบบบ้านๆ โดยใช้น้ำยาตัว ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ซึ่งหาได้ทั่วไป ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าล้างยังไง ในส่วนของตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมี เราไม่มีแส้ล้างปืน เราก็ใช้ตัวที่ล้างขวดนมเด็กนะครับ เอามาตัด ขนให้มันสั้น แล้วก็ใช้แปรงสีฟันเก่า แค่นั้นนะครับ ไม่มีน้ำมันชโลมปืน เพราะว่า ตัว ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เนี่ยจริงๆก็สามารถที่จะ อพอจะบำรุงรักษาได้นะครับ เพราะตัวปืนเนี่ยก็ไม่ได้แบบเก็บตายไม่ได้ชโลมน้ำมันทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ จะไม่ได้ชโลมน้ำมันแบบหนักๆนะครับ เริ่มต้นเราก็ตัดขนของตัวเจ้าแปรงล้างขวดนมเก่าก่อนเลย เพราะว่าตัวปลายกระบอกมันเนี่ยเล็กมากเห็นไหมครับ เล็กมาก ปืนเคลียร์นะครับ ปืนเคลียร์แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็พอเข้าได้อยู่ โอ้ แดดมาเว้ย ตัวนี้ก็ตัวแมกกาซีน จุดสามห้า ตัวนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ หายากมาก ตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือเนี่ย การกระดกลำกล้องได้นะครับ กระดกลำกล้องนี้ก็หมายถึงว่า อันนี้ไม่แม็กไม่มีกระสุนนะครับ คุณใส่กระสุนเข้าไปเนี่ย ปั้ง แล้วก็คุณเอากระสุนอีกเม็ดหนึ่งเนี่ยหยอดเข้าไปปุ๊บกดลงไปแล้วก็คุณง้างนกเนี่ยคุณกดสับได้เลยนะครับ กดสับได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีกระสุนนะครับ อ่า คือคุณไม่ต้องขึ้นลำนะครับ คือคุณใส่กระสุนเต็มแม็กแล้วก็เปิดอันนี้โหลดกระสุนปุ๊บปุ๊บขึ้นนกยิงปั้งได้เลยนะครับ เป็นข้อเด่นของตัวนี้มาก ในส่วนของตัววิธีการถอดเนี่ยก็เราก็ release mag ออกมาก่อนนะครับ กระดกลำกล้องขึ้นมาก่อน แล้วก็หักลำกล้อง ขึ้นมาให้สุดอย่างนี้นะครับ ในส่วนของตัววิธีการถอดเนี่ย ในของรุ่นนี้เนี่ย ให้ดึงกลับมาด้านหลังนิดนึง แล้วก็เชิดนะครับ เอามาอีกทีนะครับ ให้ดึงให้ดึงตัวตัวเนี้ยกลับมาด้านหลังนิดนึง ปั๊บเราก็เชิดขึ้นมานะครับแล้วก็ดันกลับไปข้างหน้า ก็หลุดแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพนะครับ ในส่วนของตัวปืนเนี่ยก็ค่อนข้างจะสกปรกมากสกปรกมากจริง ค่อนข้างสกปรกเลยนะครับ ก็ผมก็จะใช้ตัวอุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านนี่แหละแกะออกแกะประกับก็คือตัวใช้ที่ไขนาฬิกาแกะออกก่อน แกะประกับนะครับ อ่าหลุดแล้วนะครับ ขึ้นลาเต็มเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของ Mac Release นะครับตัวนี้จะไม่ได้แกะอะไรมากมาย นี่ประกับอีกข้างหนึ่ง เลอะเทอะนะครับ นี่เป็นสภาพเดิมภายใน แย่เลย แย่เลยลาขึ้นเต็มหมดเลย เบื้องต้นก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดับ เบิลยู ดี สี่สิบ เขย่านิดนึงนะ นี่เห็นไหมลาขึ้นเต็มเลยลาขึ้นเต็มเลย นี่ก็ฉีดลงไปเลย นี่ก็ฉีดลงไปเลย ในส่วนของตัวปืนก็เช่นกันนะครับก็ฉีดลงไปเลยนะครับ ลำกล้องก็เช่นกัน ตรงข้อต่อทั้งหลายเราก็ฉีดลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวมันจะจะแฉะนะครับคุณฉีดลงไปได้เลย ตัวน้ำมันตัวนี้เดี๋ยวมันแห้งของมันได้เอง หลังจากนั้นก็เราก็ใช้ตัวแปรงเก่าๆไว้นะครับ มาโดนน้ำมันหน่อยแล้วก็ขัดขัด ขัดขัดไปเรื่อยๆ ขัดขัดในส่วนที่สกปรกอยู่ด้านใน คราบค่อนข้างแข็งนะ ตัวเฟรมเนี่ยจะเป็นตัวอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ตัวนี้ เป็นโลหะคุณขัดลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแปรงพลาสติกคุณไม่ต้องกลัวมันจะ ถูกสลายนะครับ เน้นไปที่ความสะอาด ส่วนของรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้อีกรอบนะครับ รอบนี้ทำความสะอาดก่อน เรียกว่าอาการค่อนข้างหนักเลยนะ ความสะอาดนี้ไม่มีเลยตัวนี้ เก็บไว้นานเกิน ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ก็ตัวปืนจะค่อนข้างสภาพแย่มาก เนื่องจากเก็บเอาไว้นาน แต่ว่าพอหยอดน้ำมันเข้าไปปุ๊บตัว release ปืนนี้ก็จะลื่นขึ้น ในส่วนของตัวลำกล้องนี่ก็ฉีดเข้าไปได้เลย แล้วก็ใช้ตัวแปรงล้างขวดนม บิดเข้าไป ก็ขัดขัดจนรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วนะ วันนี้ขัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าค่อนข้างจะดูดีขึ้นหน่อย สะอาดขึ้น ตัวทริคนิดนึงนะครับ ตรงช่องโหลดแมกกาซีนปืนเนี่ยต้องเน้นนะครับ ต้องเน้นหน่อย เข้าออกจะได้ลื่นนะครับทำให้มันสะอาดที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ก็เล่นกับปืนนี้ก็ต้องใจเย็นๆเพราะปืนมันก็ ใช้งานมาหลายสิบปี ตัวนี้นี่อายุน่าจะมากแล้ว อายุน่าจะหลายปีมากๆ เฟรมอลูมิเนียมนี่เอาไปขัดพวกวีนอนนะก็จะเงาวาบเลย ตัวแมกกาซีนนี่ก็ ล้างแล้วก็ตากเอาไว้ได้นะครับ มาถึงส่วนของตัวประกับ ประกับก็ทำความสะอาดไม่ยากก็เอาน้ำมัน ถูๆขัดๆนี่มันขึ้นรามันก็จะออกไป ก็จริงๆมีปืนก็ควรจะ หมั่นทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้กลับบ้านมานาน แล้วก็ เก็บไว้ในตู้นานจนจนลืมอ่ะ หยิบออกมานี่เหม็นชึงเลยปืนเนี่ย เหม็นมากแล้วก็ขึ้นรา มาเห็นสภาพนี่ หัวใจแทบสลาย นะก็ต้องเอาออกมาทำความสะอาดสักหน่อย ตัวประกับตัวนี้นี่ไม่ตรงรุ่นนะครับ ไม่ตรงรุ่น ก็ พยายามจะหาอยู่เหมือนกัน เก้าห้าศูนย์ บี นะครับไม่มี safe ตัวนี้ เป็นตัวโบราณเลย เป็น rare item ที่ ใครๆก็อยากมี ครับเพราะว่ามันพกอย่างที่ผมหยิบออกมาเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันพกสะดวกมันตัวเล็ก แล้วก็ หกจุดสามห้า หรือว่าจุดสองห้า เอ ซี พี เนี่ยก็เป็น กระสุนชนวนกลางที่มีขนาดเล็กที่สุด สำหรับปืนพกนะครับใครบอกว่า ปืนนี้ไม่มีอำนาจการหยุดยั้งนะครับก็คุณอาจจะต้องมองใหม่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจุดประสงค์ในการพกนะครับ คุณจะเอาปืนจุดสองห้าไปหยุดยั้งใครนะครับปืนแบบนี้เนี่ยเอาไว้พก พกซ่อน แล้วก็ ใช้ในการยิงระยะประชิดเท่านั้นล่ะ นะครับเลยห้าเมตรสิบเมตรไปนี่มันก็ไม่แม่นแล้วปืนนี้ แต่ถ้า ยิงเผาขนนั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย จุดสองห้าก็พอแล้วอย่าว่าแต่จุดสองห้าเลยจุดสองสองนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวสไลด์ ตัวสไลด์นี้ก็ฉีดน้ำมันเข้าไปได้ ฉีดน้ำมันเข้าไป เป็นปืนที่ถอดง่ายนะตัวนี้ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันเหมือนเดิม เต็มที่ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับตัวน็อตตัวน็อตก็ทำให้มันสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาเอาผ้าซับน้ำมันออกจากตัวปืน ครับ ก็จะได้ปืนที่ สะอาด ส่วนประกอบต่างๆแมกกาซีน แมกกาซีนนี้ก็เคาะเคาะได้นะเคาะเคาะให้น้ำมันมันออกมา กลิ่นดีขึ้นเป็นกอง ประกับนะครับประกับก็เช็ดน้ำมันออกไป ส่วนสุดท้ายก็ตัวสไลด์ตัวสไลด์ ก็เอาผ้าซับเหมือนเดิม ตัวโครงเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวสไลด์เป็นเหล็ก เป็นเหล็กรมดำ ก็ค่อนข้างจะรักษาสภาพเอาไว้ได้ดีพอสมควร แต่เก็บไว้นานก็เน่าหน่อยนะ ก็ใช้ผ้าเช็ดให้มันเรียบร้อย อ่า ผ้าเช็ด ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะปืนเก็บไว้นานเหม็น ตอนนี้กลิ่นดีขึ้นเยอะนะครับกลิ่นดีขึ้นเยอะ อ่า มาสู่ในส่วนของการประกอบกับการประกอบกับนะครับ อย่างแรกเลยผมก็จะใส่ประกับคืนมันไปก่อนนะครับ ใส่ประกับคืนไปก่อน นะครับใส่ประกับเสร็จสองด้าน ในส่วนของตัวสไลด์เนี่ยข้างในมันมีช่องอยู่นะครับสองช่องเห็นไหมครับเขี้ยวเนี่ย แล้วก็ตัวปืนเนี่ยจะมีตัวสปริงอยู่สองข้างตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ วิธีการก็คือให้เราเอาตัวส่วนท้ายของตัว สไลด์เนี่ย ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ ตัวลวดเนี่ยให้มันเข้าไปอยู่ในล็อกของมันนะครับมันก็จะมีล็อกของมันอยู่ นะครับ แล้วก็ดึงกลับมากดลงมา นี่ก็เข้าแล้วนะครับ นี่นะครับเข้าแล้ว หลังจากเข้าเสร็จแล้วปุ๊บก็ ปืนเคลียร์แล้วนะครับมาเอาตัวอันนี้ลงนะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับไม่มีแมกกาซีนนะครับ ก็จบไปสำหรับการล้างปืน Beretta หกจุดสามห้า หรือว่า จุดสองห้า เอ ซี พี ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โดยเฉพาะการกดไลค์นะครับรบกวนกดไลค์เลยไม่ติดตามไม่เป็นไรช่วยกดไลค์วิดีโอให้หน่อยผมจะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกนะครับในส่วนของตัวรีวิว ตัวปืน Rare Item ตัวนี้ตัวหายากตัวนี้ หกจุดสามห้า หรือว่า จุดสองห้า เอ ซี พี ของ Beretta นะครับ ตัวชื่อรุ่นก็คือ เก้าห้าศูนย์ บี Beretta นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ